เพชร ลูกชาย พุ่มพวงดวงจันทร์ ตอบชาวเน็ตมรดกหลายสิบล้านของแม่ไปไหนหมด เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2566 เพชรภัควัฒน์ลูกชายคนเดียวของราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ พุ่มพวง ดวงจันทร์ ได้ออกมาตอบคำถามชาวเน็ตที่ถามว่า มรดกแม่ทิ้งไว้ให้เป็นสิบสิบล้าน ยังมีปัญหาชีวิตอยู่อีกเหรอเป็นถึงลูกราชินีลูกทุ่ง ไม่น่าเชื่อ โดยเพชรภัควัฒน์อัดคลิปตอบคำถามนี้ผ่าน TikTok พร้อมเขียนข้อความว่า ขออนุญาตตอบคำถามนี้และขอตอบครั้งเดียวนะครับ กี่บวกับเรื่องนี้ ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นอีกเรื่องนะครับ ที่ทุกคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับผม และตัวผมเองก็พยายามที่จะไม่ออกมาพูดเรื่องนี้ เพราะผมก็มองว่าเรื่องมันก็นานมากๆแล้ว แต่เหมือนหลายๆคนก็ยังมีคำถามเพราะฉะนั้นผมขออธิบายนะครับ ในเรื่องมรดกหรือทรัพย์สมบัติของคุณแม่ในตอนที่คุณแม่เสียผมไม่ทราบนะครับ คุณแม่เสียตอนที่ผมยัง5 ขวบอยู่ครับ ผมยังเด็กมาก ผมเลยยังไม่รู้เรื่องอะไรสมบัติคุณแม่มีอะไรบ้าง มูลค่าเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับ ปัจจุบันคุณแม่เสียชีวิตมาแล้ว 31 ปีสำหรับผม ผมมองว่าเงินถูกใช้ไปทุกวัน มันก็มีวันหมดของมันครับ แต่ส่วนของมรดกที่ทุกคนพยายามจะถามถึงกัน ผมก็พูดตามตรงในส่วนของผม ผมไม่มีครับและไม่เคยคิดที่จะต้องมีหรือว่าได้อะไรในส่วนนั้นๆ ผมก็ยังทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนทุกคนไม่ได้มีชีวิตพิเศษไปมากกว่าใคร ทุกวันนี้คอนโดก็ยังผ่อนธนาคารอยู่ ไม่ได้มีที่อยู่จนผมต้องไปนอนวัด ผมก็เคยมาแล้ว ผมเป็นลูกชายของราชินีลูกทุ่งแต่ชีวิตของผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าชายเหมือนอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ เหตุผลที่ผมออกมาพูดในครั้งนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผมผิดแล้วก็ปิดโอกาสในการทำงานของผม ไม่อยากสนับสนุนหรือว่าให้โอกาส เพราะมองว่าผมมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ยังไงก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ยิ้มและยกมือไหว้ ซึ่งหลังจากที่ลงคลิปดังกล่าว เพชรก็ได้เข้าไปเขียนข้อความในคอมเมนต์เพิ่มเติมระบุว่า มรดกเดียวที่ผมได้รับจากคุณแม่คือชื่อเสียงของคุณแม่ที่ให้ผมไว้ใช้ต่อยอดครับ และ แต่ผมสบายดีนะครับ มีผู้ใหญ่ที่รักและเมตตาคอยช่วยเหลือ ให้งานและ support อยู่ตลอดทั้งหมดทั้งมวลก็เพราะบารมีคุณแม่ทั้งนั้นครับ ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้เพชรเป็นจำนวนมาก